สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับแปมปริยพรทรัพย์แสนยากรค่ะ เป็นข่าวสะเทือนใจและเป็นที่เกาะติดของคนทั่วโลกกับการหายไปของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ค่ะ มีภาพและข้อมูลที่น่าตกใจ ในจังหวะที่เครื่องบินบินออกจากมาเลเซียอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นสีแดงและหายวับไปจากจอค่ะ ภาพที่เห็นนี้คนทั่วไปอย่างเราๆก็สามารถเข้าดูได้จากหน้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า flight radar twenty four dot com ซึ่งเป็นบริการให้ติดตามดูพิกัดเครื่องบินพาณิชย์ทั่วโลก แต่จะเชื่อถือได้แค่ไหนแปมมีคำอธิบายค่ะ เทคโนโลยีเบื้องหลังเว็บนี้เรียกว่า เอ ดี เอส บี ค่ะ เป็นระบบที่เครื่องบินพาณิชย์รุ่นใหม่ๆติดตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำร่อง เสริมจากระบบเรดาร์ โดยเครื่องนี้จะรับสัญญาณ จี พี เอส จากดาวเทียมเพื่อระบุพิกัดตำแหน่งบนฟ้า แบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละค่ะ จากนั้นเครื่องส่ง เอ ดี เอส บี จะกระจายเผยแพร่ข้อมูลพิกัดตำแหน่งนั้นออกไปผ่านคลื่น หนึ่งพันเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ เรื่อยๆ จนถึงบรรดาเสาที่ติดตั้งเครื่องรับตามสนามบิน หรือในเครื่องที่บินอยู่ใกล้ๆ ทำให้คำนวณรู้ทันทีว่าลำนั้นบินอยู่ตรงไหน เส้นทางบิน การหลบ การจัดจราจรอากาศ การลงจอดก็จะชัดเจนแม่นยำ รวดเร็ว และช่วยประหยัดน้ำมันค่ะ ทางเว็บ FlightRadar ยี่สิบสี่ เขาได้อาสาสมัคร สามพัน รายทั่วโลกตั้งเสา เอ ดี เอส บี รับข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาจากเครื่องบินแต่ละลำนี้มาประกอบเป็นภาพกราฟิกลงบนแผนที่ ค้นหาง่ายและสวยงาม โดยข้อมูลจาก เอ ดี เอส บี ถือเป็นข้อมูลตามเวลาจริง ส่งตรงจากเครื่องบินแต่ละลำเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากบินผ่านในที่ที่ไม่มีเสา เอ ดี เอส บี อยู่ ข้อมูลก็อาจจะหลุดหายไปบ้าง แต่ทางเว็บบอกว่าพื้นที่แถวประเทศไทยและมาเลเซียนี้มีสัญญาณที่ครอบคลุมดี การหายไปของเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ จึงเป็นเหตุการณ์ผิดปกติ แต่อย่างน้อยก็ทำให้มีข้อมูลพอจะระบุตำแหน่งสุดท้ายที่ถูกต้องได้ค่ะ ส่งท้ายสำหรับผู้ใช้ iPhone iPad iPod เมื่อเที่ยงคืน Apple เพิ่งออกระบบปฏิบัติการ iOS เจ็ดจุดหนึ่ง ให้อัปเดตค่ะ ปรับปรุงแอปปฏิทินกับ Siri เพิ่มการรองรับระบบ CarPlay และมีปรับหน้าตาเล็กน้อย ภาษาไทยกลับไปใช้ฟอนต์มีหัวกลม รวมทั้งยังบอกว่าเครื่องรุ่นเก่าอย่าง iPhone สี่ จะใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ อย่าลืมไปชม MCOT DOT NET ย้อนหลังกันใน YouTube นะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ